อืมอืมมันเอียงครับ ที่เอียงครับ นี่คือ international ใช่ไหม แหวนเหลือเยอะแยะเลยพี่ อืมคือบอกเข้า ตรงไหนวะ อืม ตากแดดแล้ว
ทำจนปากแบน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอากุญแจปากแบน ทำกับช่างอยู่ก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ข้างละชั่วโมง
อ๋อปกติผมทำโซลาร์เซลล์ครับ อ่า จวดจวดจวด จวด จวดไม่จับ
อันนี้ก็ทำเกือบเสร็จแล้ว ปรากฏว่าใส่ผิดทั้งสองข้าง
หาแตกหาแตก ไม่เอานะ พี่อย่าว่านะ เช่นนั้น เอาละฮะเราจะสาธิตวิธีการโยกนะครับมันจะยกได้จริง
มาดูกันนะครับว่าจะสำเร็จไหมครับช่างอยู่
ถอยหน่อยอันตราย
ฮะ โอ้ยตายเหงื่อแตกเหงื่อแตน
อันนี้เป็นนาทีสำคัญแล้วนะครับว่าจะ ระทึกแค่ไหน
ติดตั้งไปคนก็โทรมาทวงหนี้ไป มาไปทิปแล้วสาธิตแล้ว
โอ้โห ผมไม่อยากออกกล้องสาธิตเองได้ป่ะ
เฮ้ยได้ปะเนี่ย
แม่น็อตตัวดำๆ
ไหน ไม่เอา
อันนี้ก็มานาทีระทึกนะครับ
ให้ได้สิ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เจ๋งอะแต่มันไม่มีตัวบอลแรงหนักเหมือนเดิม
อ๋อมันผ่อนตอนเปิด
ผ่อนตอนขึ้น แต่มันเปิด
อ๋อ นี่นะครับ โอ้โห มันก็จะเป็นแบบนี้
เออได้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 
มันไม่ต้องใช้แรงเยอะ
อืม
เฮ้ยเบาขึ้นเยอะนะ
อ่า ไม่ต้องใช้แรงเยอะ
เฮ้ยมัน
อ๋อ
แต่ตัวผ่อนแรงมันไม่เหวี่ยงนี่เหวี่ยงมันจะตกเว้ย
เอ๊ะนี่ลวก
นะครับ
ผมว่าเผลอๆมันจะ
มันช่วยผ่อนแรงเราเยอะนะครับ
หักได้เลย
ใครอยากทำก็ไปหาซื้อนะครับ แล้วก็มาศึกษาช่างยูได้นะครับ
นึกว่าติดต่อมาเนี่ย
หรือติดต่อมาทางนี้นะครับ
ไม่ใช่นะ
ช่างยูจะไปติดต่อให้ ติดตั้งให้ครับ
By cover
โอ้
เรียบร้อย
แน่นอนแน่นอน
แต่มันมันกระชากนะ ผมว่ามันกระชากไปหน่อยจริงๆมันต้องมีตัวผ่อนแรงนะของก้าน
อืม
เออพี่ลองยกดูดิเบาขึ้นเยอะนะ เบาไหม
เบาไม่เบา เบาตอนลง
เฮ้ยเบาขึ้นเยอะผมรู้สึกว่ามันเบานะ
อืม อืม อืม
ติดหนักถึงเลยเว้ย ติดหนักแต่ตอนลงมันเบา
เออ
มันผ่อนตอนลงไม่เหรอ
ใช่ ก็ตอนลงมันก็หนักนะเวลา
เออ
อืม
ลง
ใช่
ใช่
อ่ะหนัก
ใช่ใช่
ใช่
นะฮะ
ใช่เราไม่ไม่ต้องใช้แรงแบบยกมันลงมา
ไม่ต้องไม่ต้องรอรับนะ
ใช่ ต้องรอรับมัน
อืม อันไหนโชคพังล่ะครับ หัวแตก อ๋อโอเคฮะช่างยูดูบุหรี่
ใช้ได้ใช้ได้
ก็เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ